พรีเมียร์ลีก 2025-26 ก็เปิดฉากเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันว่า 5 อันดับดาวยิงที่มีโอกาสจะคว้าดาวซัลโวจะมีใครกันบ้าง สวัสดีครับ นี่คือรายการ The Ranking โดยผมเบเล่งตรงเป้า วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูว่าห้ามดับดาวซัลโวที่มีลุ้นเนี่ยใน list ของเราจะมีชื่อของดาวยิงทีมไหนกันบ้าง ไปเริ่มกันที่อันดับ 5 เลยแล้วกันนะก็ไบรอันเอโบโมครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็อยู่กับเบรนท์ฟอร์ดทำไปถึง 20 กว่าประตู มาฤดูกาลนี้พวกเขาเนี่ยก็ถือว่าได้เริ่มต้นกับสโมสรใหม่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มาดูกันว่าอโมริมจะใช้งานเขาแบบไหน จะผลิตสกอร์ได้เหมือนกับอยู่เบรนท์ฟอร์ดไหม ก็ถือว่าเป็น 5 อันดับแรกในดาวซัลโวปีนี้ ส่วนอันดับที่ 4 นะก็เป็นใครไปไม่ได้อเล็กซานเดอร์อีซักศูนย์หน้าเจ้าปัญหาที่ตอนนี้ยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าจะลงเอยอยู่กับนิวคาสเซิลหรือจะไปอยู่กับลิเวอร์พูลฤดูกาลที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นศูนย์หน้าที่ผลิตสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำทั้งซ้ายทั้งขวารวมถึงลูกโหม่งก็มาดูกันว่าในปีนี้อีซักจะนับ 1 ได้เมื่อไหร่นะก็ถือว่าเป็นศูนย์หน้าที่อันตรายอีกหนึ่งคนก็ให้เป็นดาวยิงเต็ง 4 แล้วกันนะสำหรับอเล็กซานเดอร์อีซักไปต่อที่อันดับที่ 3 นะก็เป็นใครไปไม่ได้ก็จะเป็นศูนย์หน้าจอมเสยผมอย่างวิกเตอร์โยเคเลสที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขาย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยก็ทำ40 กว่าประตู ก็ถือว่าเป็นศูนย์หน้าที่น่าสนใจนะเพราะว่าการเข้าทำของเขาเนี่ยไม่ว่าจะในกรอบเขตโทษลูกยิงไกลหัว ก็มีโอกาสที่จะพาอาร์เซนอลเนี่ยไปสู่แชมป์แล้วตัวเขาเนี่ยอาจจะพ่วงดีกรีดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกก็เป็นไปได้นะก็ต้องมาดูกันว่าวิกเตอร์โยเคเลสเนี่ยจะไปได้ไกลกับอาร์เซนอลขนาดไหนนะเพราะว่าด้วยสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยก็เหมาะกับอาร์เซนอลดูแล้วมีโอกาสที่จะมีลุ้นดาวซัลโวในปีนี้สำหรับอันดับ 2 ก็ต้องยกให้กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็ถือว่าเป็นตัวแบกของลิเวอร์พูลในทุกฤดูกาลเลย ไม่ว่าจะเป็นการไปกับบอลการเคลื่อนที่ในเขตโทษซ้ายขวาเนี่ยโหเรียกว่าคิดถึงประตูเนี่ยนะก็คิดถึงบังโมได้เลย ก็มีโอกาสที่เขาจะคั่วดาวซัลโวแข่งกับดาวยิงจากทีมอื่นได้ไม่ยากก็ถือว่าบังโมเป็นอีกหนึ่งในตัวเต็งที่จะคว้าดาวซัลโวในพรีเมียร์ลีกปีนี้ มาถึงอันดับหนึ่งก็ต้องยกให้กับเออร์ลิงเบลท์ฮาแลนด์เลยนี่คือปีศาจในร่างมนุษย์ หรือเรียกว่าเครื่องจักรถล่มประตูเลย ไม่ว่าจะด้วยเท้าซ้ายข้างถนัดเท้าขวาลูกโหม่งการเคลื่อนที่นะ เชื่อว่าปีนี้ก็ประมาทไม่ได้นะสำหรับเออร์ลิงเบลท์ฮาแลนด์และเป็นเจ้าของตำแหน่งดาวซัลโวเมื่อฤดูกาลที่แล้วแล้วก็ปีนี้มาลุ้นกันว่าเขาจะจบดาวซัลโวกับซิตี้ได้อีกปีหรือไม่ และนี่ก็คือ5อันดับดาวยิงที่มีโอกาสคว้ารองเท้าทองคำหรือดาวซัลโวในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เพื่อนๆคิดว่ามีดาวยิงจากสโมสรไหนหรือคนไหนที่พอจะสอดแทรก 5 คนนี้ก็ลองคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง 90 นาที แล้ว EP หน้าเราจะมาจัด5อันดับเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลอะไรก็ฝากเพื่อนๆคอยติดตามกันด้วยแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ